สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแซมจะมาอัปเดตในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของผิวนั่นเองต้องบอกก่อนว่าหลายคนมักจะประโคมครีมอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องดูแลตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ แล้วอีกหนึ่งที่แซมให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของคอลลาเจนนั่นเอง แล้วช่วงนี้นะคะแซมก็ติดคอลลาเจนตัวนี้มากๆเลยค่ะทุกคน Veggie Collagen นะคะ เป็นเจ้นผักเจ้าแรกในไทยเลยที่เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ไม่ทานผักแบบแซมนะคะ ตัวนี้คือบอกเลยนะคือทดแทนในการกินผักได้มากๆเลย เพราะตัวนี้นะคะเขาอุดมไปด้วยผักใบเขียวต่างๆนะคะ ในหนึ่งช้อนเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ แคลใช่ไหมเสมือนเรากินผักตั้ง หนึ่ง กิโลเลยนะ และนอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้ยังมีคอลลาเจนเปปไทด์และไตรเปปไทด์อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าชงดื่มทุกวันเนี่ยได้ประโยชน์สุดๆเลยนะ ก็คือตั้งแต่ได้ทานตัวนี้เนี่ยก็สัมผัสได้เลยนะคะ ว่าผิวหน้าจับขึ้นมีออร่ามีความกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วตัวนี้ก็คุมหิวได้ดีอีกด้วยค่ะ เมื่อเราทดแทนผักเข้าไปนะคะ การขับถ่ายก็ดีขึ้นทำให้น้ำหนักลดลงนะคะ มีความ firm ขึ้นแบบนี้นั่นเอง แล้วตัวนี้เหมาะสำหรับใครก็คือเหมาะสำหรับคนที่แก่ก่อนวัยนะคะ ต้องการกระตุ้นคอลลาเจนนั่นเองทุกคน หรือมีผิวที่หมองคล้ำอยากมีออร่าขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักผลไม้ตัวนี้คือทดแทนได้มากๆเลยนะคะ ลองทานไปเลยค่ะ ห้า วันจะสัมผัสได้เลยนะว่าผิวของเรานั้นลื่นขึ้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าตัวนี้คือที่สุดของนวัตกรรมใหม่นะคะ จัดเต็มถึง สาม ชนิดเลยค่ะ ใส่มาในกระปุกนี้นะ บอกเลยได้ทั้งความผิวสวยแล้วก็ความหุ่นดีนะคะ ต้องไปลองเลยนะ Veggie Collagen เจนผักเจ้าแรกในไทยตัวนี้นะคะ แซมคือแนะนำเลยว่าแบบน้องเลิศมาก